เอามาชาติไปหุ่นยนต์ประจำเลยนะเบอร์ครับ
อ่ะสวัสดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยจ้านะคะอ่าวันนี้เราจะมาดูนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ อ่า มาทำกิจกรรมนะคะที่บ้าน อ่าหมู่บ้านหนองบัวของ เรานะคะ หลังจากที่เมื่อเช้าก็ได้ใส่บาตรนะคะ กับน้องช้างนะคะ กับน้องบ่อพลอยแล้วก็พี่โมเมไปแล้วนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็อ่ากินลมชมวิวนะคะ ชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านของเรานะคะทุกคน อืมหนึ่งในนั้นก็มีพี่บัวขาวด้วยนะคะไปะเดี๋ยวเราตามไปดูว่าพี่บัวขาวของเราอยู่มุมไหนอยู่จุดไหนเอ่ยนะทุกคน โอ้โหหลายเชือกเลยนะหนึ่งสอง สี่ห้าประมาณสิบเชือกนะคะว้าวสุดหล่อเราอยู่มุมนี้นะคะ คนหล่ออยู่มุมนี้นะคะทุกคน ไอ้หนุ่มแว่นดำของเราอยู่ตรงนี้โอ้โหเขียวแก้มตุ้ยหน่อยเลยนะคะสุดหล่อ น่ารักมากนะคะ เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ช่วงเช้านะคะ นั่งนั่งหลังช้างชมวิวในหมู่บ้านนะคะ ทุกคน อ่ามาอ่าอากาศยังไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังแปดโมงเช้านะคะ อากาศยังไม่ร้อนนะคะ ชมบรรยากาศชิลๆนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ก็มีน้องช้างมาทั้งหมดสิบเชือกนะคะ ทุกคนนี่นะคะ สิบเชือกนะคะ เอาไปเดี๋ยวเราไปดักข้างหน้าว่ามีใครมาบ้างเอ่ย นี่สุดหล่อตามมาสุดหล่อ โอ้หล่อๆเลยครับผม น้องช้างหลายเชือกนะคะทุกคนค่ะ อ่าใครนำใครนำทีมเนี่ย ว้าวพี่อาร์มคนหล่อนะคะ นำทีมโดยพี่อาร์มคนหล่อนะทุกคนค่ะ โอ้โหสวยงามมากๆนะคะสวยงามมากๆนะคะทุกคน นี่นะคะ สวยงามนะคะ นำทีมโดยพี่อาร์มนะคะ รูปหล่อไฟแรง <laughs> หนุ่มหล่อไฟแรงนะคะ ก็ช้างงารู้สึกว่าจะมีสองเชือกนะคะ มีพี่บัวขาวของเรานะคะ แล้วก็ไอ้หนุ่มพรายอาร์มนะคะ หล่อๆเลยนะคะ สนุกไหมคะ เอาโม้ยทำไมใส่หัวล่ะลูก <laughs> เอ่อ happy ไหมคะ happy ไหมเอ่ย นะคะ นักท่องเที่ยวอ่าชอบใจนะคะนี่นะคะ ได้นั่งได้นั่งสุดหล่อนะสาวสวยนั่งคนหล่อด้วยวันนี้นะคะทุกคน <laughs> ไอ้หนุ่มแว่นดำนะคะไอ้หนุ่มแว่นดำของเรา ไปแล้วนะคะ เด็กๆ แล้วก็เดี๋ยวจะวนมาอีกรอบนะคะ จะไปลงอ่าตรง อ่า เมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะไปลงอ่าตรงตรงที่น้องพอพลอยใส่บาตรนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวพักอยู่หลังนั้นนะคะ บางคนก็มากันทั้งครอบครัวนะคะ มาเป็นแบบว่าอ่า อะไรนะ ที่ทำงานอ่าพากันมาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวชมได้นะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ หมู่บ้านหนองบัวหมู่บ้านยนต์วิถีนะคะชุมชนยนต์วิถีนะคะ มาเที่ยวชมนะคะ มาสัมผัสนะคะ อ่าชีวิตนะคะ กับน้องช้างเราได้นะคะ ทุกคนค่ะ สวยงามสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินข้างหน้าอีกนะคะ อันนี้จะขึ้นไปอ่านั่งนั่งชมในหมู่บ้านแล้วตอนนี้จะเข้าไปในอ่าวัดป่าอาเจียงนะคะ จะนั่งช้างไปชมวัดนะคะทุกคน สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย อืมสวัสดีคนรอ สวัสดีพี่อาร์มนะคะ น้องๆกำลังทยอยกันขึ้นมานะคะกำลังทยอยกันขึ้นมานะคะ คนหล่อเดินชิวๆเลยนะคะ คนหล่อเดินชิวๆเลยครับผม คำหนึ่งไม่อาย นี่นะคะ น้องๆนะคะ เที่ยวชมนะคะ วิถีชีวิตนะคะของอ่าชุมชนบ้านหนองบัวของเรานะคะ อืมสวยงามสวยงามนะคะ ชมวัดวาอารามชมชุมชนในหมู่บ้านของเรานะคะ อืมหญิงนิ่มก็มานะจ๊ะหญิงนิ่มก็มา หญิงนิ่มก็มา <laughs> โอ้เหนื่อยแล้วควานควาน <laughs> พี่ควานหายใจหอบแล้วนะทุกคน เอ่อ นี่หลายเชือกเลยนะคะสิบเชือกนะคะทุกคนวันนี้มาสิบเชือกนะคะ สวยงามสวยงามนะคะ เออ ท่านใดสนใจนะคะ ก็มาเที่ยวชมหมู่บ้านยนต์วิถีนะคะ บ้านหนองบัวของเราได้นะคะ สัมผัสชีวิตนะคะของอ่าชาวบ้านสัมผัสอ่ากับน้องช้างนะคะ ตัวเป็นๆนะคะทุกคนค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอพักความน่ารักนะคะของน้องๆนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ